ลังสาดเพชรสยามจนกับแดงงามสุดรัก ลังสาดเพชรสยามจนกับแดงงามสุดรักพยักซึ่งนำชัยผิวสีขาวนี่ก็เป็นลังสาดนะครับลังสาดเพชรสยามเรื่อยปากเขียว ข้องในนอยลานค้อย ขายโคซ่องนุ่มนะครับขายโคซ่องนุ่มลานค้อยปัตตาลุงครับ แดงเกมว่านะครับนี่คือแดงสุดรักกับแดงงามสุดรัก พยักซึ่งนำชัยเรื่อยเหล็กพลิก ข้องนองปอนบานถุงเตยนะครับสี่แสนรองหมื่นบาทกับสี่แสนรองหมื่นบาท ข้าวครับ นี่ ข้าวกับแดงแดงกับข้าวครับ นี่ ข้าวอัดเข้าไป ไอ้แดงจีไป แดงป้าไปข้าวโตขึ้นมานี่ นก แดงอยู่ขวามือนะครับแดงอยู่ขวามือข้าวอยู่ซ้ายเป็นลังสาดนะครับ ลังสาดปากเขียวนะครับ จากปลายย่อม นี่ตีขึ้นไปแดงตีขึ้นไอ้ข้าวกับป้ามา ลังสาดก็แข็งแกร่งครับแข็งแกร่ง คอยบน นี่ ไอ้ปากเขียวตัวข้าวนะครับ นี่แข็งแกร่งครับไอ้แดงก็แข็งแกร่งไอ้ลังสาดตีขึ้นไป นกกับนก ไอ้แดงโตขึ้นไปปากเขียวป้าไปปากเขียวตัวข้าวนี่ครับลังสาดครับ ลังสาดปากเขียว ลังสาดปากเขียวป้าไป นี่กดไป นี่ สู้กันนกไอ้แดงก็ไอ้แดงตานอยู่ไม่อยู่แดงตานอยู่เลียวกันเอา นี่ แข็งแรงไอ้ปากเขียวแข็งแรง ตานอยู่ไม่อยู่ ครับไรไอ้แดงก็ไม่กลัว นี่ แข็งแรงเหลือเกินไอ้ปาเกียวแข็งแรงเหลือเกินแข็งแรงเหลือเกินแข็งแรงเหลือเกิน เจ้านายหน่อยเสียร้อยดิ นี่ไอ้แดงก้อยแล้ว ไอ้แดงก้อยแล้วก้อยแล้วลอง โอ้ยโอ้ยนายแม่ นี่ สุดยอดครับสุดยอด แข็งแรงครับแข็งแรงปาเกียว ก็สู้สุดยอดเลยควายแดงกับแต่ตานไม่อยู่สู้ไม่ไหวนะครับ กับแดงงามสุดรักพยักซึ่งนำชัยจากตุงเตยนะครับสู้กันจอเราตีเดียวกับลมกับ กับไอ้ปาเกียวกับปาเกียว ลังสาดเพชรสยามก้องในนอยลานค้อยกับไก่โคซ่องนุ่มกับปิจิตซี่แท่นน้องมื่นบาทครับ ไปลงไป นี่ นี่
ตัวดีอะชอบตัวดีไม่รู้
ดีนะ
ตัวดำ